มีคนขอให้เปิดตู้เย็น แล้วก็ขอบคุณครับ แล้วก็หยิบกล่องไวตามิลค์ออกมา ครับ แล้วพูดว่า อันนี้ต้องการทำอะไร ทำอะไร ให้ทำอะไร
ไม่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 
ลูกจะให้ทำอะไร จะชิม
จะชิม
จะชิม มันชิมไม่ได้ มันเป็นไวตามิลค์ มันเป็นนมถั่วเหลือง ถ้าลูกกินนมนี้ ลูกจะไม่โต ลูกจะไม่สวย ลูกก็จะแค่เป็นเด็กอ้วน เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ ไม่ต้องทำหน้าแบบนั้น โอ้ย ทั้งไม่สบายเหรอเนี่ย ยอดดวงใจ เดี๋ยวคุณยายไปเอานมมาให้นะ
ไม่
อันนี้ชิมไม่ได้คะ
ชิม
ไม่ชิมหรอกค่ะ อันนี้มันไม่ชิมนะคะ
มันก็น่ารักเลย
พูดว่ายังไงนะ โอ้ย
เจ็บ
อะไรนะคะลูก ยายสงสารจังเลย แต่ว่ามันไม่เหมาะกับทารกนะคะ
นั่นนั่นนั่น
มันไม่เหมาะกับลูกนะคะ เข้าใจไหมคะ